สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีทั้งคนไทยและคนต่างประเทศนะคะ สวัสดีพร้อมกันสวัสดีทั่วโลกเลยนะคะ วันนี้ก็เข้าสู่เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ดังนั้นวันนี้แม่หมอก็จะมาตรวจเช็คดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีมีนนะคะ ท่านที่เกิดในราศีมีนในที่นี้ก็จะหมายถึง ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มีนาคม ไปจนถึงวันที่ สิบห้า เมษายนนะคะ ไม่ว่าท่านจะเกิดในพศอะไรก็ตามนะคะ ราศีมีนก็จะอยู่ช่วงแม่หมอบอกกล่าวเอาไว้ และในการตรวจเช็คดวงชะตานี้ แม่หมอตรวจเช็คดวงชะตาโดยอิงจากไพ่อยู่สองชุดนี้นะคะ คืออิงจากไพ่เรือนมองนี้ แล้วก็อิงจากไพ่ทารอตนี้นะคะ เพราะว่าไพ่ทั้งสองชุดนี้จะมีความขลังความฉมังความแม่นยำยิ่งนักนะคะ แม่หมอจะไม่ได้อิงดวงดาว ไม่ได้อิงเวลาตกฟาก ไม่ได้อิงลัคนานะคะ ขอให้ท่านนี้เข้าใจตามนี้ด้วยค่ะ โอเค เมื่อท่านเข้าใจตามนี้ดีแล้ว เรามาตรวจเช็คดวงชะตากัน ท่านที่เกิดอยู่ในราศีมีนช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ ด้วยพื้นฐานดวงชะตาของท่านนี้ เดือนนี้รู้สึกว่าท่านจะมีความรู้สึกว่าเหนื่อย เหน็ดเหนื่อยมากที่สุด เหนื่อยทั้งใจ เหนื่อยทั้งกายนะคะ ดังนั้นในช่วงเดือนนี้ขอให้ท่านนี้ต้องอดทนอดกั้นเอาไว้นะคะ ไม่ว่าท่านจะเหน็ดเหนื่อยแค่ไหนก็ตามก็ขอให้สู้นะคะ สู้ดิ้นรนไปเพื่อให้เกิดความสำเร็จความได้อยู่ดีกินดีนะคะ ทีนี้แม่หมอจะมาเจาะดูทีละเรื่อง เรามาดูเรื่องหน้าที่การงานก่อน สำหรับเรื่องหน้าที่การงานแล้ว ช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ การงานไม่แจ่มใสเลย การดวงมันอ่อนตัวนะคะ ดวงมันต่ำ ดวงมันตกนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงครึ่งเดือนแรกนั่นแหละ ด้านธุรกิจการงานนี้ไม่ดีไม่แจ่มใสเลยนะคะ ไม่ว่าท่านจะทำงานบริษัทองค์กรห้างร้านอันใดก็ตามนะคะ หรือทำธุรกิจส่วนตัวก็แล้วแต่ งานมันไม่สามารถที่จะเดินหน้าไปได้แบบสม่ำเสมอ มันยังติดขัด มันยังมีอุปสรรค มันยังสะดุด มันจะเป็นช่วงจังหวะงานที่สะดุดนะ ไม่ว่าท่านจะเป็นเจ้าของหน่วยงานหรือว่าพนักงาน มันก็สะดุดไปพร้อมกันหมดเลย มันเป็นช่วงจังหวะเศรษฐกิจไม่ค่อยจะดีทำให้เจ้าของธุรกิจการงานนี้ มีปัญหามากๆเลย ดังนั้นเมื่อเจ้าของธุรกิจการงานมีปัญหา ผลตามมามันก็มาสู่กับพนักงานลูกน้อง ทำให้ลูกน้องนี่ก็พลอยมีปัญหาด้วย งานมันไม่เดิน เมื่องานไม่ไม่เดิน มันก็ไปได้ยาก บางคนก็ ให้ ลูกน้อง ทยอยออกลาออกอะไรอย่างนี้นะคะ หรือบางคนที่ไม่ ที่ยังไม่ทำงาน ช่วงเดือนนี้ก็หางานทำยากนะคะ หางานทำยากมากมากเลยนะคะ ช่วงเดือนนี้ และในคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว ก็ ผลกำไรกำไรมันก็เสมอตัว นะคะ ถึงแม้ว่าบางทีได้กำไรกำไรมันก็ได้เพียงเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง มันเป็นจังหวะดวงมันฝืดนะ เพราะฉะนั้นให้อดทนไปสถานการณ์นี้มันจะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งเอ่อครึ่งเดือนแรกเท่านั้นเอง นะคะ พอเข้าสู่ช่วงครึ่งเดือนหลังน่ะ การงานก็จะเริ่มดีก็จะเข้าที่เข้าทาง นะคะ บางคนไปสมัครงานทิ้งเอาไว้นานนานอ่ะพอใกล้ๆจะสิ้น เดือนถึงเขาถึงเรียกเข้าทำงานอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ให้อดทนไปมันเป็นจังหวะดวงนะคะ มันไม่ดีมันไม่แจ่มใสนะคะ ก็อดทนทำไปแล้วกันอย่าอย่าได้ท้อแท้อดทน เดี๋ยวประเดี๋ยวก็หมดสิ้นเดือนพฤษภาคมแล้วนะคะ นักศึกษาเล่าเรียนก็เช่นกัน ช่วงเดือนนี้ ขอให้หมั่นขยันอ่านหนังสือติวเข้มนะคะ มิฉะนั้นท่านอาจจะสอบไม่ผ่าน หรือท่านเรียนจบแล้วไปหางานทำก็หางานยากมากๆเลยนะคะ ก็ให้อดทนนะคะ พอผ่านเดือนพฤษภาคมไปแล้วมันก็จะเริ่มดีนะคะ ที่มาดูเรื่องเงิน งานก็ไม่แจ่มใส งานก็ไม่สร้างเงินสร้างทองให้กับตัวท่าน ฐานะการเงินที่เป็นอยู่ก็ยังสั่นคลอนอยู่เหมือนกัน เอาเป็นว่าดวงการงานช่วงเดือนนี้ ไม่แจ่มใสไม่ดี งานก็ไม่สร้างเงิน เงินก็ไม่สร้างงาน มันนิ่งมันเงียบ มองหาช่องทางไหนก็ตันไปหมดหาเงินยากลำบากมากๆในช่วงเดือนนี้ มันไม่มีตัวช่วยสนับสนุนเลยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ แม่หมอเน้นช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ แต่พอเข้าสู่ช่วงครึ่งเดือนหลังเท่านั้นเอง เหมือนบุญหนุนนำ ดังนั้นแม่หมออยากจะแนะนำว่า ช่วงครึ่งเดือนแรกหากแม้งานมันไม่เดินเงินมันไม่มีไม่มา ขอให้ท่านนี้เร่งมันสร้างบุญสร้างกุศลทำบุญทำทาน แล้วบุญมันก็จะหนุนนำท่านเปิดทางแสงสว่างให้กับท่านมาอยู่ในช่วงครึ่งเดือนหลัง พอเข้าสู่ช่วงครึ่งเดือนหลังนั่นแหละ การงานก็เริ่มดีนะคะ คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็เริ่มมีคนหลั่งไหลมารับใช้บริการในธุรกิจการงานของท่าน หรือคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจบริษัทห้องร้าน ก็เริ่มที่จะคลี่คลายปัญหาต่างๆได้ลงตัวนะคะ ทีนี้คนที่เคยนักศึกษาที่เคยไปสมัครไว้พอใกล้จะสิ้นเดือนเขาก็เรียกท่านเข้าทำงานนะคะ ดังนั้นในช่วงครึ่งเดือนหลัง ท่านก็จะมีช่องทางในการสร้างเงินหลากหลายช่องทางมากๆเลยทำให้ท่านได้เป็นสุขใจมากในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้แหละในช่วงนี้ ที่มาดูด้านแห่งความรัก ทีนี้ว่าความรักก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ ท่านที่เกิดในราศีมีน ความรักดี คนโสดก็มีคนมารักมาชอบมาจีบ เอาความรักที่แท้จริงมาให้รักจริงหวังแต่ง คนมีคู่มีครอบครัวสถาบันครอบครัวก็อบอุ่นกลมเกลียวความสัมพันธ์แน่นแฟ้นดีนะคะ แต่ว่าถึงแม้ว่ามันไม่มีปัญหาในความรักแต่ว่าท่านก็ยังมีปัญหาเหมือนกันปัญหานั่นก็คือปัญหาในการลังเลใจโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ท่านที่เป็นคนโสด มีความรักมากมายเข้ามารักมาชอบท่าน ความรักที่เข้ามานั้นก็รักดีรักจริงหวังแต่ง ทีนี้บังเอิญว่ามันก็จะมีหลายรักเข้ามา แต่ละรักนั้นก็ดีดีดี ดังนั้นท่านก็เลยตัดสินใจไม่ถูกว่าจะเลือกรักใดดี ตัดสินใจไม่ถูก จะเลือกรักอันนี้ไหม จะเลือกรักกับคนนี้ดีไหม หรือจะเลือกรักกับคนนี้ ตัดสินใจไม่ถูก ช่างตวงวัดแล้วมันพอๆกันอะไรประมาณนี้สำหรับคนที่เป็นชีวิตคู่ครอบครัวก็ดี ความรักก็อบอุ่นดีนะคะ ไม่มีอุปสรรคไม่มีปัญหา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนที่เป็นคู่รักที่เป็นสถาบันครอบครัวที่มีความรักเกี่ยวข้องกับคนต่างชาติ ความรักจะสวีทหวานกันดีมากๆ จะดีมากๆเลย แต่สำหรับคนชาติเดียวกันก็จะมีความรักแบบมั่นคงไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ จะเป็นอย่างนั้น ทีนี้เรามาดูเรื่องเคราะห์ แต่ท่านที่เกิดราศีมีนท่านก็โชคดีท่านไม่มีข้อพยันอันตรายใดๆนะคะ สุขภาพนี่แข็งแรงดีนะคะไม่มี สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงดีไม่มีการเจ็บไข้ได้ป่วยนะ หรือหากแม้นว่าใครเจ็บไข้ได้ป่วยก็รักษาหายได้ดีเป็นปกตินะคะ ทีนี้ เอาเป็นว่า ครึ่งเดือนหลังนั่นแหละท่านถึงไม่มีปัญหาอุปสรรคในการดำเนินวิถีชีวิตนะคะ ก็เป็นว่าท่านก็จะได้เป็นปลื้ม ท่านก็ได้โอกาสดีนาทีทองบุญหนุนนำ การเงินก็สะพัดมาในช่วงครึ่งเดือนหลังก็จะมีงานทำหลากหลายเงินสะพัดมาช่องทางนั้นช่องทางนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ โอเคแม่หมอก็จะขอทำนายจบไว้แต่เพียงแค่นี้ ในการทำนายนี้แม่หมอดูเป็นภาพรวม แม่หมอจะไม่ได้เจาะดูดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ และในการดูดวงชะตานี้ ดูภาพรวมมันก็แม่นยำถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ ถ้าหากแม้นว่าใครต้องการ ที่อยากจะตรวจเช็คดวงชะตา เป็นดวงของเราแล้ว ก็ให้มาดูดวงชะตากับแม่หมอที่บ้านนี้นะคะ แม่หมอก็จะเอาวันเดือนปีเกิดของท่านมารวมกันกับไพ่แล้วท่านก็สามารถที่จะเลือกไพ่ใบที่เป็นดวงของท่านที่แม่นยำยิ่งนักนะคะ หรือหากท่านใดไม่สะดวกมาดูกับแม่หมอที่บ้านเพราะบ้านอยู่ห่างไกลกัน เราก็มาดูกันทางออนไลน์ก็ได้นะคะ ให้ท่านนี้ แอดไลน์มานะคะแม่หมอให้เบอร์โทรไว้ตรงนี้ แอดไลน์มามาเป็นเพื่อนกันแล้วก็มา นัดวันเวลา ที่จะตรวจเช็คดวงชะตากัน แม่หมอก็จะเปิดกล้องวิดีโอท่านก็จะได้เห็นแม่หมอ แล้วท่านก็สามารถที่จะจูนกับครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลือกไพ่ใบที่เป็นดวงของท่านโดยแท้จริงโดยตรงอย่างแม่นยำฉับหมังนะคะ โอเคแม่หมอขอจบเพียงแค่นี้พบกันอีกครั้งในเดือนหน้านะคะ และก่อนจากกันแม่หมอก็จะขอ อวยพรทุกท่านจงมีแต่ความสุขสุขทั้งใจและกายตลอดไปตลอดกาลนะคะ โอเค บ๊ายบาย